คุณป้ายิ้มหน่อย เย้ <laughs> ขอให้ขายดีๆค่ะ นี่คุณลุงที่เราให้ไอติมไปนะคะ พี่เอาไอติมไหมคะ ให้ฟรีค่ะ เอาไหม นี่ค่ะ แบ่งกันแบ่งกัน ค่ะ ไอติมค่ะ ไอติมไหม ไอติมค่ะ <laughs> ค่ะไอติมค่ะ
อ้าวให้ตาได้
ไอติมค่ะเหลืออันสุดท้ายแล้ว
ถ่ายรูปก่อน